เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นรถไฟพาเพื่อนหนูไปส่งที่บ้านกันดีกว่า
หมายความว่ายังไงอะพี่ฝน
ก็นี่ไงเราจะต้องขับรถไฟพาเพื่อนนูบที่ทำงานเรียบร้อยแล้วไปส่งที่บ้านของเขาอย่างปลอดภัย
เดี๋ยวก่อนนะขับรถไฟแล้วนูพวกนี้จะขึ้นไปได้ยังไงอะ
เอานี่ไงเดี๋ยวพาไปดูไปแล้วเพื่อนเราขับรถไฟออกไปแล้ว
เฮ้ยขึ้นจริงๆด้วย
เห็นไหมเพื่อนนูบของเราเขาน่ารักตะมุตะมิตัวเล็กน่ารักชะมัดเลยอ่ะ
โอ้โหเราต้องขับรถไปส่งเขาเร็วเข้าพี่ฝน
เดี๋ยวระวังให้ดีนะเบรกใจเย็นนะใจเย็น
ไม่ต้องกลัวพี่เอกขับเก่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนแล้วเพื่อนเราไม่ออกไปแล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
แสดงว่าเพื่อนเขาไม่รู้ว่าออกยังไงแน่เลย
นี่ไงเราจะต้องนี่เลยกดเลื่อนหน้าไปรถไฟของเราก็จะออกจากชานชาลา
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เพื่อนถอยหลัง
เพื่อนถอยหลังมาชนเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว
โอ้อย่างนี้เราจะต้องระมัดระวังให้ดีนะเพราะว่าเราจะต้องพาเพื่อนนูบของเราไปส่งให้ถึงที่
งั้นพี่เอกไปกับพี่ฝนดีกว่า
นี่ไงเดี๋ยวคอยดูนะเพื่อนนูบของเราขึ้นรถเร็วเข้า
ไปพวกเราไปเร็วเข้าได้เวลาเลิกงานแล้ว
ไปเร็วกลับบ้านกันดีกว่าพวกเราวันนี้เราจะไปถึงบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นดิปะโถ
โอ้โหทำไงดีเนี่ยพี่ฝน
อย่างนี้เราจะต้องให้เพื่อนเขาออกไปก่อนแล้วเราค่อยตามไปทีหลังก็แล้วกัน
แต่ดูทรงแล้วเรานั่นไง
เพื่อนใจเย็น คันนี้ดูท่าทางน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วนะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวพี่เอกขับเองเร็ว
พี่เอกจะขับงั้นเหรอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเพื่อนเราตอนนี้ทุกคนกลับบ้านได้แล้วนี่เพื่อนมารับแล้ว
ขึ้นเท่าไหร่เอาไปเท่านั้นก่อนนะ
ที่นั่งไม่เต็มด้วย
นี่รีบไปก่อนดีกว่า
สงสัยเพื่อนนูบของเราไม่กล้าขึ้นรถไฟเราแน่นอน
เขาเห็นแล้วน่ากลัวเขาก็เลยรอคนอื่นไปก่อนไง
ขึ้นมาไม่เต็มคันมีที่ว่างอีก3 คนด้วยขอบอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปส่งก่อน
ใจเย็นนะทุกคนเพราะว่าเส้นทางมันอีกยาวไกลมากเลย
พี่เอกเบรกเร็วเข้า
เฮ้ยใจเย็นนะคะพี่เอกจอร์จกลัวความสูงเหมือนกัน
เบรกทำไมอะปุ๊กปิ๊กอ๋อ
เฮ้ยข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
รู้แล้ว
มีอะไรเหรอ
เพื่อนไม่ไป
อ๋อเพื่อนไม่ไปแล้วเราจะไปยังไง
นั่นน่ะดิ
โอ้โหแล้วพาเพื่อนนูบมาเต็มคันรถเลยอ่ะ
แสดงว่าหนักเกินไปแล้วเขาไม่กล้าเร่งก็เลยขึ้นไม่ได้เดี๋ยวถอยก่อน
เดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนหล่น
เอาเพื่อนสละเรือไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปช่วยดันได้ไหมไม่ได้
เดี๋ยว ถ้าขึ้นไปช่วยดันมีหวังตูมตามแน่นอน
ต้องรอให้รถไฟหายไปเองเหรอ
แล้วจะหายไปได้ไง
นี่ไงหายแล้ว
หายไปแล้วจริงด้วย
ใช่แล้วเขามีดีเลย์ประมาณ 10วิ
เดี๋ยวจะถอยหลังไปไหน
ตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักก่อนเนาะ
ใช่แล้วถ้าเราไม่ตั้งหลักอะเราดันตัวเองไม่ขึ้นนะพี่ฝน
โอ้โหเดี๋ยวนะเส้นทางนี้มันยาวไกลมากดูท่าทางข้างหน้าเนี่ยมีทางรถไฟวนติ้วติ้วติ้วด้วยอ่ะ
นี่พี่เอกก็เร่งสุดแล้วนะ
<laughs> มันเร่งไม่ไป
ล้อหลังลอยอะดูดิ
เดี๋ยวโอ้มันหนักนั่นเองทุกคน
หนักใครอ่ะ
หนักเพื่อนนูบไง
อ๋อหนักเพื่อนนูบเหรอ
อ๋อหนักนายด้วยแหละปุ๊กปิ๊ก
ฉันตัวเบาอย่างกับปุยนุ่น
ไปเดี๋ยวก่อนโอ้เพื่อนขับตามมาแล้ว
แย่แล้วไปดีกว่า
เราจะต้องรีบไป
งั้นพี่เอกจะเร่งสุดเลยนะพี่ฝน
เร่งให้สุดไปเลยเหยียบคันเร่งมิดเลยทุกคน
มันโยกมันโยกมันโยก
มันสาย
แย่แล้วโอ้ยล้อจะหลุดแล้วพี่ฝน
เฮ้ยเราเกือบถึงเพื่อนข้างบนแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกกดให้เต็มที่เลยนี่
ยิงในตัดเลย
เดี๋ยวก่อนคีย์บอร์ดจะหลุดเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ
โอ้เพื่อนเราค่อยๆไปเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยจะทันเพื่อนเราแฮะ
อีกนิดเดียว
เฮ้ยถ้าเราเบากว่านี้พี่เอกว่าจะขึ้นไม่ไหวไง
ใช่แล้วตอนนี้เพื่อนเราเหยียบคันเร่งเร่งแซงเราไปแล้วทุกคน
เพื่อนเห็นแล้วดูท่าทางไม่น่าไว้ใจหนีดีกว่า
เดี๋ยวทิ้งระยะทางไว้นิดนึง
เฮ้ยเพื่อนอ้าวเพื่อน
เฮ้ยแย่แล้วเพื่อนตก
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้เพื่อนเร่งหนีเราตกรางรถไฟไปแล้ว
อ๋อเขาเร่งเร็วเกินกันเดี๋ยวพี่เอกติดเบรกก่อนดีกว่า
อย่าเบรกด้วยทุกคน
พี่เอกจะแตะเบรกเป็นระยะระยะ
เฮ้ยเรามาถึงชานชาลาอันนี้แล้ว
ฝีมือใช่ปะล่ะ
เฮ้ยสุดยอดไปเลยเดี๋ยวก่อนพาเพื่อนนุ๊บอ้าวแล้วเมื่อกี้เพื่อนนุ๊บของเราลงรถไปแล้วเหรอ
เขาก็ลงชานชาลานี้กลับบ้านเขาไง
โอ้สุดยอดเลยแสดงว่าเราเก่ง
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าไม่มี
ข้างหน้ามันเป็นกระเช้าลอยฟ้า
อ๋อต้องรอกระเช้าอันนู้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวดูให้ดีก่อนดูว่าเพื่อนเราไปถึงแล้วจะเป็นยังไงต่อ
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> มีอะไร
แล้วกระเช้าลอยฟ้าเอียงไปเอียงมาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใจเย็นนะเพื่อนของเราดูเหมือนว่าเขาจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยอ่ะ
ทำไมกระเช้าลอยฟ้ามันถึงหยุดนะ
เฮ้ ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกเพื่อนกระตุก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อน
ถึงไหม
อ้าว
อ้าวเดี๋ยว
เสียใจด้วยนะ
เพื่อนหล่นไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นไงเพื่อนมาใหม่แล้ว
เพื่อนมาใหม่แล้วงั้นเราไปก่อนนะเพื่อนนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวตามมาก็แล้วกัน
พี่ฝนพี่เอกรู้แล้ว
ว่าไงเหรอ
ว่าทำไมเพื่อนหล่น
เพราะว่า
มันไม่ได้เบาเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่เหวี่ยงขนาดนี้เร็วกว่ารถที่พี่เอกขับอีก
ใช่ฮะมันเหมือนกับรถรางเนี่ย
โอ้โห
มันสายไปสายมา
ตีโค้งขึ้นไปเกือบจะได้90องศาแล้ว
โอ้เหมือนนั่ง roller coaster เลยอ่ะ
มันไม่ดีมั้งเรามีรถไฟอยู่ด้วยนี่ดี
ใจเย็นพี่เอกดูเหมือนว่าข้างหน้าเราจะจอดถึงชานชาลาแล้วนะเนี่ย
อ้าวแล้วเรารอดได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยมันเชื่อมต่อ
พอดีเป๊ะ ไม่ต้องกลัวแล้วพี่ฝน
เฮ้ยมันเชื่อมต่อระวังตรงนี้เขาบอกว่ามันอันตราย
มันไม่ระวังได้ไงเดี๋ยว
ข้างหน้าทุกคนครับจอร์จเห็นอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะครับ
โอ้ยนะโมพุทโธ
โอ้โหแรงส่งโอ้สุดยอด
แตะเบรก เกือบไปเกือบไป
เอ้ย
ต้องรีบเร่งต้องรีบเร่ง
ทางตรงนี้ยังอีกยาวไกลไหมเนี่ย
เฮ้ยเรารอดแล้วพี่ฝน
มันตีทางโค้งระวังให้ดี
เฮ้ยโค้งไม่เป็นไรหรอกดีกว่าทางลงเร็วๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้างหน้าถึงชานชาลาส่งพี่นูบแล้ว
ยูฮูเออ
อ้าว
อ้าว
มีอะไรอ่ะ
อ๋อรถตกรางอ่ะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
โอ้ยเลี้ยวโค้งถอยก็ไม่ได้ดูดิ
อ้าวแล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
โอ้ยท่าทางเราจะต้องสละเรือแล้ว
สลายยังไงเพื่อนนูบเต็มคันรถ
กระโดดตามมานะนูบนะ
<laughs> โอ้น่าสงสารตัวยิ่งเล็กๆอยู่แล้วเราจะพาเขากลับไปบ้านได้ไหมเนี่ย
เอานะวิ่งตามมาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
มาเร็วเข้านูบตามมานะตามมา
ตามมานะทุกคน
มาเร็วพี่เอกไปก่อนเลยพี่ฝนรอดูลาดเรา
พี่ฝนต้องวิ่งบนรางเหล็กเท่านั้นนะ
รางเหล็กอันเนี้ยเหรอ
ใช่ถ้าวิ่งบนสะพานไม้ได้ร่วงไปแน่
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวใจเย็นโอ้เส้นทางอีกยาวไกล
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อีกนิดเดียว โอ้ยน่ากลัว
นี่ถ้าหล่นไปก่อนถึงนี่แบบ
เฮ้ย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 เกือบไปเมื่อกี้เบี่ยงไปนิดเดียว
ถึงแล้วจ้า
ว้าสุดยอดเลยเดี๋ยวขอ save ก่อน
ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้
มาถึงแล้ว save แล้วเรียบร้อย
สถานีนี้ถ้าทางจะไปยากน่าดูแฮะ
ทำไมเหรอ
พี่เอกเห็นทางขาดข้างหน้าด้วย
มีทางขาดด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรอย่าไปกลัว
ฮะ
<laughs> อย่าไปกลัว
พี่ฝนขับบ้างไหม
ให้พี่ฝนขับเหรอ
เอาเลย
พี่ฝนขับก็ได้
ไปเลยไปเลย
<laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นไง
งั้นพี่เอกไปอีกคันดีกว่า
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไปคนละคันดูท่าทางจะปลอดภัยกว่า
เดี๋ยวพี่ฝนรับเพื่อนนูบก่อนก็แล้วกัน
มาแล้วจ้า
ขึ้นรถแล้วพวกเราเดี๋ยวพาไปส่งที่บ้านอย่างปลอดภัย
สถานีต่อไป next station
เอามีที่ว่างหนึ่งคนด้วยไม่นั่ง
ของพี่เอกขึ้นเต็มเลยเห็นเปล่า
โอ้ดีจะมัดเลย
เฮ้ยทางนี้ขาดอ่ะ
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าให้เรากดตุ่ม
พี่ฝนต้องกดเลื่อนไปทางขวาเปล่า
เกือบไป กดตุ่มอะไรอ่ะ
นั่นมันซ้าย
นี่ไงตุ่มมันเนี่ยไปได้
เอางั้นต้องเลื่อนทางนี้ไปทางขวาเปล่า
อันไหนอ่ะ
หรือว่ามันไปได้เลยมันก็มีแท่งเหล็กอยู่นะ
มันก็มีแท่งเหล็กแล้วจะให้พี่ฝนเลื่อนทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกรู้สึกว่าเหมือนโดนหลอกอ่ะ
โดนหลอกยังไงอ่ะ
เหมือนออบบี้เปล่า
<laughs> อ๋อพี่โดนหลอกเหรอ
ใช่เหมือนออบบี้เวลาที่เราเดินไปแล้วมันเป็นแท่งๆแบบนี้แต่เราหล่นตุ่มลงไปได้อะ
อ๋องั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปก่อนนะ
ไปก่อนได้เลยไม่ต้องรอ
เออมาได้จริงด้วย
เดี๋ยวพี่เอกจะเอาตรงนี้มาใช้ด้วย
เดี๋ยวรอพี่เอกดูซิว่าจะไปได้จริงเปล่า
ไปได้อยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังตามมาแล้ว
โอ้ย
เออจริงด้วยเขาหลอกเราอ่ะ
โอ้โดนหลอกเลยเห็นเปล่า
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนรอตรงนี้นะ
รอตรงนั้นน่ะเหรอ
รอตรงนี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เพื่อนมา
เพื่อนมาก็ไปเหอะ
เดี๋ยวพี่ฝนลองกดตุ่มตรงนี้ก่อน อันนี้ไปได้จริงเปล่าไม่รู้อ่ะ
ไปเลย
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นก่อนเดี๋ยวเรายังไม่ได้ไปเลย
ไปเลยเพื่อนไปเลย
เพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่ง แล้วเราก็หล่นไปต่อหน้าต่อตา
เออ ตัวแตกเลยอ่ะพี่ฝนนะ
เดี๋ยวไปคันใหม่ก็แล้วกันนะ
เอาไปไปเดี๋ยวพี่เอกนั่งดีกว่า
นี่เดี๋ยวพี่ฝนขับเองไปแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวขอจอดรับพี่ Noob ก่อนฮึบขึ้นรถมาได้เลยจ้า
โหเขามากันแล้วคนนี้มาเต็มเลยเนี่ย
ใช่แล้วมากันเพียบเลยนี่ขึ้นเต็มรางรถไฟเลยขอบอก
เอาละ
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวเพื่อนทำไร
ทำไมทำงาน
เพื่อนทำไรตกใจหมดเลย
ต้องไปกันคนละฝั่งกับเพื่อนแล้วแหละ
เดี๋ยวไปฝั่งนี้มั่งดีกว่า
เพื่อนก็คงไม่รู้อะนะ
เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นนะใจเย็น เอาพี่เอกขับเหรอ
อ้าว ให้พี่เอกขับเหรอ
ขับดีๆขับดีๆ
ไม่ต้องกลัวนี่เดี๋ยวพี่เอกจะสปีดแซง
นี่
Noob
เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวเพื่อนขึ้นรถก่อนนี่เพื่อนขึ้นรถเต็มเลย
เอาขาดไปหนึ่งที่นั่งแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไปได้
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นรางไม่มี
รางให้มีแล้วไปไงอะ
มันอาจจะเป็นรางอ๋อนี่ไงมีตุ่ม
ตุ่มไหน
นี่ตุ่มนี่ไง
อ๋อกด E
กดตุ่มเลยเร็วเข้า
อ๋อใช้สลับรางเอา
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เฮ้ยไม่ต้องกลัวพี่เอกโปร
ค่อยๆไป
เอ้ย
อะไร อะไรดิ
ทำไมหล่นนะ
โหโต๊ะกระจายหมดเลย
ก็สลับแล้วไง
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพี่ฝน
มันหล่นไง
แล้วทำไมหล่นได้ไงอะ
มันหล่น
เอาพี่ฝนขับไปพี่ฝน
เอาพี่ฝนขับไปมาเร็วเข้า
เกิดอะไรขึ้นนะ
มันโต๊ะกระจายไงมันต้องสลับรางหลายรอบ
หมายความว่าเพื่อนต้องไปก่อนใช่เปล่า
ใช่แล้วมาเร็วเข้าพี่นุ๊กขึ้นรถมา
โอ้เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคราวนี้เพื่อนไปทางนี้แล้วไง
เดี๋ยวใจเย็นนี่พี่นุ๊กขึ้นรถมาแล้ว ฮึบมาแล้วฮึบมันกระเด้งมันกระเด้ง
ไปได้เลยเขาสลับมาให้เราแล้ว
สลับแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวต้องยังไงต่อ
ถ้ากดมันก็ไปทางนู้นนะดิ
ต้องกดไงมันก็ต้องไปไง
เราไปได้เลย
ไปได้เลยเหรอ
เออ
จริงเหรอนี่ไงไปได้เลย
อ้าวแล้วทำไมมันหล่นนะ
ก็มันไม่มีรางไง
ทางนู้นก็ไม่มีรางเหมือนกัน
ใช่เราจะต้องกดตุ่มไง
แล้วรู้ได้ไงว่าทางไหนมันไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันลองดู มันต้องกดตุ่มไง
เอาไปทางซ้ายก่อนใช่ไหม
ตกลงเรานี่กดได้เลยไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วเดี๋ยวอะไร
พี่ฝน แล้วไม่เอา Noob มาเหรอ อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
นี่จะรีบไปอย่างเดียวเลย
นี้ก็หล่นยาวเลยมาแล้วพี่เอกตอนนี้พี่ฝนสลับรางเรียบร้อยแล้วดูท่าทางเมื่อกี้เพื่อน Noob เราจะเยอะเกินไปอ่ะ
ใช่พี่เอกขึ้นไปนั่งด้วยคนก็เลยหนักเข้าไปไง
มาเร็วเข้าตามมานะตามมาคราวนี้เราต้องไปได้แน่นอน
ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่เอกพามาอีกคันหนึ่ง
นี่กำลังไป ใจเย็นใจเย็นนี่อันนี้เร็วแน่นอน
ไปเลยพี่ฝนเอาไปทางนู้น
เดี๋ยวก่อนสลับรางก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกรออยู่ตรงรางนี่นะ
มาแล้วสลับรางเรียบร้อย
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วมาแล้ว
ค่อยๆกระดึบไปหาพี่ฝน
ค่อยๆมานะ
กำลังค่อยๆไปอยู่
อยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
อยู่ เดี๋ยวสลับรางไหมนี่ต้องสลับรางไหมอ่ะ
ฮะ สลับดิไม่สลับก็หล่นดิต้องไปรางทางขวา
ต้องไปรางทางขวาเหรอ
ขวาน่ะมันซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไหนรางนี้เหรอ
เออรางขวา
รางนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อมันจะต้องมีรางข้างหน้าหน่อยนึงถึงจะไปได้
ใช่ อ้าวของพี่เอกเลยติดเลยพี่ฝนเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อ้าวแย่แล้วเพื่อนหนูพี่ฝนล่วง
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เดี๋ยว ไปท่านี้ต้องไปท่านี้แล้วทุกคน
ไปได้ไหมอ่ะ
ฮึบ ไปได้ยังพอไปได้อยู่
เออเฮ้ยไปเร็วเลยไปเร็วเลย
ยังพอไปได้อยู่ข้างหน้านี่ไปได้เปล่าอ่ะ
ไปเลยไปเลย ข้างหน้าไปได้เลย
ข้างหน้าไปได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ระวังล้อปัดใจเย็น
ระวังล้อปัดนี่กำลังใจเย็นอยู่
อืมนั่นแหละถูกต้องเอ้ย
เฮ้ยล่วงอ่ะแล้วไหนบอกไปได้อ่ะ
ไปได้เลยแต่อันสุดท้ายยังไม่ต้องไป
อ้าวแล้วพี่เอกขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงอะไร
ขี้โกงอ่ะเมื่อกี้บอกไปได้เลย
ปะโถ หลังจากศึกษามาเป็นชั่วโมง
ไปแล้วไปแล้วทุกคนรับพี่นุมาแล้ว
เราก็ค้นพบว่าถ้าเราไปอย่างเงี้ยเราจะไปได้ใช่ไหม
เราไปได้ใช่
แล้ว เราก็จะขึ้นอันนี้เพื่อไปทางขวาใช่ไหม
ใช่แล้ว แล้วไงต่อ
อึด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 อย่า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 นะอย่านะ
ใจเย็นใจเย็นอึดอึดใจเย็น
แล้วจะไปทางขวานี่ปึ๊บ ซึ่งมันก็จะช้าถูกป่ะ
ใช่มันช้ามาก
มันช้าคราวนี้ถ้าเรากระโดดออกคนนึงอ่ะ
แต่กระโดดแล้วหล่นไปอะดิ
เห็นไหมมันจะเร็วเลย
เอาแล้วพี่ฝนจะไปยังไงอะ
พี่ฝนก็กระโดดไปเป็นคนขับดิ
โดดไปเป็นคนขับเหรอนี่ไงได้แล้ว
เออแล้วพี่ฝนก็ค่อยๆขับไป
ค่อยๆขาไป
ใช่เดี๋ยวพี่เอกจะขับตามไป
นี่ไงบึ๊บบึ๊บแล้วไงต่อรางนี้มันไปไม่ได้อะ
รางนี้หยุดไง
เดี๋ยวก่อน
ค่อยๆไป
มันไปข้างหน้าได้
รางนี้ตรงไปได้เลยแต่รางข้างหน้าพี่ฝนต้องเอาไปทางซ้าย
เนี่ยเหรอรางนี้ตรงไปได้เหรอ
ใช่รางต่อไปต้องไปทางซ้ายแค่นั้นเองขึ้น
ไม่มั่นใจเลย
มั่นใจเลยพี่เอกมั่นใจ
อันนี้เหรอ
ใช่แล้ว
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
<laughs>
เห็นเปล่า
แล้วไงต่อ
รางถัดไปไปทางซ้าย
รางถัดไป
นี่แหละไปทางซ้ายรางเนี้ยขึ้นไป
อันนี้เหรอ
แล้วก็ไปทางซ้าย
แล้วทำไมมันไปเลยไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ไงมันหล่นไง
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวกดแล้ว
อ้าวไปเลยไปเลยเดี๋ยวโดดตาม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เห็นไหม
นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่แล้วนั่นแหละแค่นั้นแหละปุ๊บ
เอาขึ้นมา
เรียบร้อย
<laughs> เดี๋ยวเฮ้ยเราไปได้จริง
<laughs> เราไปได้แล้วเห็นเปล่า โอ้โห
ไปเต็มคันเร่งเลยเขาบอกอย่างนี้
เห็นห่วงไหมให้ไปให้เต็มคันเร่ง
เขาบอกว่าให้เราไปเต็มคันเร่งเลย
นี่ก็เชื่อคนง่ายแท้
วู้ฮู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไปได้จริงนี่เขาบอกว่าให้เราไปเต็มคันเร่งเลยมีแค่ไหนไปสุดแค่นั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยเขาเห็นแค่ห่วง
เดี๋ยวเบรก โอ้โหสงสัยวันนี้เราไปส่งพี่นุ๊บไม่สำเร็จแน่นอนเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันยากมากเลยนะพี่ฝนนะ
เดี๋ยวคราวหน้าเราพาเพื่อนมาส่งกันใหม่ก็แล้วกันสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย